สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราซ่อมรถอยู่พอดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ สินค้าอะไหล่มอเตอร์ไซค์เข้ามาพอดีนะเพื่อนๆ <laughs> โชคดีเลยครับวันนี้ก็จะรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับแกะกล่องรีวิวนะเพื่อนๆมาดูข้างในนะครับ มันเป็นไฟท้ายของรถ ซูซูกิคริสตัลนะครับเพื่อนๆซูซูกิรุ่นเก่านะซูซูกิอันนี้อายุผมว่ามันน่าจะ 30 ปีนะครับรถรุ่นนี้ยังอายุ 20 ปีนะในตัวนี้นะอันนี้2 Honda ในปี 2005 นะเพื่อนๆปีนี้ปี 2000 เท่าไหร่แล้วนี่ ฮะ 2025เหรอ <laughs> มาเห็นไหม20 ปีเนาะคันนี้นะฮะไหนดูรถ 20 ปียังใส่ปิ๊งอยู่เลยครับเดี๋ยวดูนี่ผมซื้อมือสองมา 15,000นะครับนี่สภาพยังดีอยู่เลยครับเพื่อนๆนี่ ไว้ใช้ขี่ขึ้นภูบนภูเขาเพราะมันเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับผมชอบมันซ่อมง่ายครับ เอามาดูไอ้ ไฟท้าย ซูซูกิคริสตัลยังมีขายอยู่เลยนะสั่งใน Lazada โอ้ยสุดยอดเพื่อนๆอะไรนะ สมัยก่อนหายากนะสมัยนี้แปลกนี่ว่าทำไมมันมีอะไรมันยังค้างอยู่แล้วนะหรือว่าเขาผลิตมาเรื่อยๆเพื่อนๆดู นี่มาได้มาทั้งแพ็คแบบนี้นะเพื่อนๆดู นี่ผมเอารถซูซูกิคริสตัลนี่ ต่อเป็นรถซาเล้งนะครับ3ล้อนะเพื่อนๆดู นี่ ของเก่ามันสีมัวแล้วลมไฟเลี้ยวมันก็ใช้ได้อยู่นะผมแบตเตอรี่นะแต่เติมมันเป็น รุ่นที่ใช้สตาร์ทมือนะครับซูซูกินะครับ โอ้โหซ่อมเอาเรื่องซ่อมยากเหมือนกันครับ <laughs> อะไรซ่อมยากเหมือนกัน มันผลิตมา มันลึกกึกกือนะมัน <laughs> มันลึกกึกกือแปลว่าสลับซับซ้อนนะครับอะไรของเขานะนี่ ให้มานี่เพื่อนๆโอ้ใส่ปิ๊ง นี่ราคาก็อยู่ประมาณไม่ถึง300นะเพื่อนๆเข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่นี่สวยสวย นี่มาใหม่หมดเลยครับเพื่อนๆนี่ซูซูกิ30 ปีที่แล้วไอ้ตัวนี้ยังมีขายอยู่เลยนะ ผมว่ามันน่าจะ ผลิตออกมาเยอะแล้วทีนี้อะไรมันก็ ผลิตมาขายได้บริษัทถึงผลิตออกมาขายได้มันน่าจะขายได้ถ้าขายไม่ได้เขาไม่ผลิตมาขายนะเนาะเพื่อนๆเนาะผมว่านะครับผมก็มีใน Lazada นะเพื่อนๆโอ้ สุดยอดขายได้ก็ดีครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็มีอะไรเอาไว้ เขาเรียกว่า อะไรนะภาษาอังกฤษเขาเรียกอัปเดต <laughs> เหมือนเครื่องบินนะเขาว่าอัปเดตเครื่องบินนะเขาเรียกอัปเดตเครื่องบินเครื่องบินเขาว่าไงนะ อัปเดตถูกหรือเปล่านะเวลาซ่อมเครื่องบินเวลา modify เครื่องบินนี่แหละอันนี้ รถมอเตอร์ไซค์แล้ว modify รถเก่าให้มันให้ประสิทธิภาพมันสูงขึ้นนะครับผมก็พูดไม่ถูกว่ายังไงนะ เพื่อนๆตอนนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเอามาอวดกันครับเพื่อนๆว่าอะไรพวกนี้สั่งใน Lazada นะสั่งให้ตรงรุ่นนะเพื่อนๆมันก็จะได้แบบนี้นะฮะเราดูดีๆนะครับมันก็จะได้ของดีเหมือนกันครับเพื่อนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ